หน่อใหม่ หน่อปีนี้ ลำใหญ่ อ้าวอะไร ปลาเหรออ้าว ปลา
มันคือปลาแต่มันไม่ใช่ปลา มันคือก้อนหิน <laughs> นี่ตัวขา
ฮะ
ขาเออ หนอนขาร้อย
ฮะ
หนอนเอ้ย
ไหน
ไม่ใช่หนอนมันคืออะไรตรงนี้อะไร
อ๋อ แมงกิ้งกือ
อืม
อืม
ที่คือขาร้อย <laughs> ร้อยขาแล้วมั้งขา
<laughs>
เห็นคนไทยเลี้ยงอยู่นะ
คนไทยเรียกกิ้งกือ
เออผมก็เลี้ยงเหมือนกันแหละแต่จำชื่อไม่ได้ ไม่ค่อยได้เจอไง
วันนี้น้องกายเป็นพลขับ โอ้หน่อปีนี้ หน่อใหญ่ หน่อลำไม้ลำใหญ่ อุ้ยเบาๆ เดี๋ยวเอาย่าไปดูอันนั้นหน่อย ไปดูมะขามเทศไปอีกไปอีกย่าจะดูมะขามเทศ นู่นนู่นนู่นมีมีลูกหรือยัง
มะขามเหรอ
มะขามเทศ ไปอีกหน่อย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีไหมมีลูกไหม
แบบ ตรงไหนอะ
ไม่มีเนาะ
ตรงแถวนี้เหรอ
เออ ไม่มี
ไม่มี
ไป ไม่มีก็ไปเอาหันหลังไปพี่ แกเอาเอาย่าไปดูไอ้มัมมัมเบอรี่หน่อย
อ๋อ
เออ ยังไม่ได้ปิดไฟเลยลูกปิดไฟ ครับ อืม
อ้วน
น่ะตำลึงยอดสวยๆน่ะ น่ะเด็ดออกมาสิ เด็ดลึกๆน่ะเอาใบเขียวเข้ามาด้วย
นี่เหรอ
เออ เออตั้งหลายยอดเนี่ย
เป็นรากเลย ติดทุกกิ่งอะ
มะเขือพวง
มะเขือเทศ
ตำลึง เก็บในสวน
ตำลึง
โอเคค่ะ